ครั้งที่ สี่ร้อยสี่สิบ
ดูกระอาวุโสทั้งหลาย เปรียบเหมือนฝนเม็ดใหญ่ คือเท่าลูกเห็บ ตกลงที่ทางใหญ่สี่แพร่ง พึงยังฝุ่นให้หายไป ปรากฏเป็นทางลื่น ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า บัดนี้ ฝุ่นจักไม่ปรากฏที่ทางใหญ่สี่แพร่งโน้นอีก ผู้นั้นพึงกล่าวโดยชอบหรือหนอ ดูกระอาวุโส ข้อนี้ไม่เป็นเช่นนั้น ข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่มีได้ คือ มนุษย์หรือโคและสัตว์เลี้ยง พึงเหยียบย่ำที่ทางใหญ่สี่แพร่งแห่งโน้น หรือลมและแดดพึงแผดเผาให้แห้ง เมื่อเป็นเช่นนั้น ฝุ่นพึงปรากฏอีกทีเดียว ฉันใด ดูกระอาวุโสทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌาน ข้อความซ้ำต่อไปจนถึง ย่อมลาสิกขา สึกมาเป็นคฤหัสถ์ นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความลึกความหนาแน่น ความเหนียวแน่นของกิเลส ซึ่งไม่สามารถจะดับได้เพียงด้วยการอบรมเจริญสมถภาวนา แม้ว่าจะบรรลุปฐมฌาน แต่ว่าความไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ไม่ใช่การค่อยๆละค่อยๆคลายกิเลสตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นกิเลสที่สะสมมาเนี่ยค่ะ เวลาที่มีปัจจัยมีกำลังเกิดขึ้น ก็ย่อมจะโน้มเอียงทำให้บุคคลนั้น หันไปในการคลุกคลีตามกำลังของกิเลส ถ้าตราบใดที่ยังไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง อาศัยเพียงความสงบเท่านั้น ก็จะอุปมาเหมือนกับฝนเม็ดใหญ่ ซึ่งตกลงมาและทำให้หนทางนั้นปราศจากฝุ่น แต่ก็เพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่ภายหลังเมื่อมีมนุษย์หรือโคหรือสัตว์เลี้ยง เหยียบย่ำที่ทางใหญ่สี่แพร่งนั้นอีก ลมและแดดพึงแผดเผาให้แห้ง ฝุ่นก็ย่อมจะปรากฏขึ้นอีก เพราะฉะนั้นกิเลสเนี่ยค่ะ ยากจริงๆ แก่การที่จะดับได้ หลายท่านทีเดียวค่ะ ที่ท่านมีความเข้าใจว่าจะต้องอบรมเจริญสมาธิเสียก่อน เพื่อให้จิตสงบเสียก่อน แล้วก็จะได้รู้ชัดในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม แต่ถ้าไม่เคยอบรมเจริญสติปัฏฐานมาก่อนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีผู้ที่เป็นฌานลาภีบุคคลมากมายหลายท่านทีเดียว ซึ่งสามารถที่จะอบรมจิตให้สงบถึงขั้นฌานจิต แต่ไม่สามารถที่จะดับกิเลสเป็นสมุจเฉท เพราะไม่ใช่เป็นผู้ที่มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้นะคะว่าเรื่องของการที่จะรู้ชัดจริงๆว่าสภาพธรรมะใด เป็นนามธรรม สภาพธรรมะใดเป็นรูปธรรม ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวดเร็ว แต่จะต้องอาศัยสติ ระลึกสังเกตสำเนียก จนหมดความเคลือบแคลงสงสัยจนเป็นความรู้ชัดจริงๆในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ทุกท่านเนี่ยค่ะจะสอบทานพิสูจน์ได้ด้วยตัวของท่านเองถึงปัญญาที่แท้จริงว่ามีหรือเปล่า และที่จะพิสูจน์ได้ก็คือในขณะนี้นะคะเดี๋ยวนี้เอง ขณะที่กำลังเห็นรู้ไหม ว่าเป็นนามธรรมอย่างไรเป็นรูปธรรมอย่างไร ถ้ารู้ ก็ต้องรู้ลักษณะของสติด้วยเพราะเหตุว่าไม่ใช่เพียงนึกถึงชื่อว่าขณะที่กำลังเห็นนี้เป็นนามธรรม และสามารถที่จะรู้ได้ไหมว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาในขณะนี้เมื่อสติเกิดก็รู้ว่าเป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏทางตา จิตไม่หวั่นไหว ไม่มีการผิดปกติใดๆเพราะเหตุว่าเป็นปัญญาที่รู้จริงเพราะได้อบรมมาแล้ว แต่ว่าโดยมากนี่นะคะมีท่านผู้ฟังหลายท่านเหมือนกัน ที่ท่านสังเกตสำเนียกแล้วก็ระลึกได้ ว่าบางครั้งเนี่ยค่ะความเป็นตัวตนอย่างเหนียวแน่นอย่างละเอียดแทรกขึ้นทำให้ผิดปกตินิดหนึ่ง เวลาที่จะระลึกทางตาก็ดีหรือทางหูก็ดีทางจมูกก็ดีทางลิ้นก็ดีทางกายก็ดีทางใจก็ดี ถ้ามีความจงใจนิดหนึ่งที่จะรู้ ขณะนั้น ไม่ใช่สภาพธรรมะตามปกติ เช่นก่อนที่จะจงใจอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีการเกร็งนะคะการรู้สึกแข็งหรือว่าการที่จะผิดปกติมีการจดจ้อง ขณะนั้นก็ทราบได้ว่า ไม่ใช่ปัญญาที่รู้จริงๆในลักษณะของสภาพธรรมะตามปกติตามความเป็นจริง ถ้ายังคงเป็นการผิดปกติก็ยังไม่ใช่ปัญญาที่อบรมเจริญที่จะระลึกรู้สภาพธรรมะตามปกติจริงๆมีพระภิกษุต่างประเทศรูปหนึ่งท่านบวชได้ไม่กี่พรรษา แต่ว่าถ้าทราบประวัติชีวิตของท่าน ก็จะเห็นถึงปัจจัยการสะสม ท่านเคยเป็นผู้จัดรายการโทรทัศน์ที่ประเทศของท่าน มีชีวิตทางโลกอย่าง ชาวโลกในสมัยใหม่ ชาวโลกในสมัยนี้ทีเดียว แต่เพราะการสะสมมาเนี่ยค่ะท่านก็ทิ้งชีวิตอย่างนั้นแล้วก็อุปสมบท เป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ท่านเคยเล่าให้ฟังถึงครั้งหนึ่ง ซึ่งมีเหตุการณ์ปรากฏกับท่าน เสมือนว่าไม่มีอะไรเลย โลกหายหมด ไม่มีอะไรเหลือ ขณะนั้นนะคะ ก็เป็นความตกใจ เวลาที่ท่านได้ฟังธรรมะเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของนามรูปปริเฉทญาณะ ท่านก็มีความสงสัยข้องใจติดใจเหลือเกินนะคะ ว่านั่นขณะนั้นนะคะ ที่เคยเกิดกับท่านนั้น เป็นนามรูปปริเฉทญาณะ ใช่ไหม น่าติดใจ น่าสงสัย น่าข้องใจไหมคะ แต่อย่าลืมนะคะ ว่าตัณหานั้นละเอียดมาก ฉลาดมาก ถ้าจะใช้คำทางโลก พอที่จะชักจูง ชักชวนไปได้ทุกทาง ที่จะให้เกิดความต้องการ ที่จะให้เกิดความหวังในผล ซึ่งแม้ว่าจิตของท่านจะน้อมนึกว่าขณะนั้นนะคะ เป็นนามรูปะปริเฉทญาณะ ใช่หรือไม่ใช่ แต่สภาพการคิดอย่างนั้น ไม่ใช่ลักษณะของปัญญาที่รู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม แต่ว่าเป็นลักษณะของความสงสัย เป็นลักษณะของความข้องใจ เป็นลักษณะของความติดใจในเหตุการณ์ ที่ แปลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับท่าน ก็ได้กราบเรียนท่านว่า ไม่สำคัญเลยนะคะ ถึงสิ่งที่เกิดมานานแล้ว แล้วก็หมดไปนานแล้วด้วย ข้อสำคัญที่สุดคือขณะนี้ท่านกำลังเห็นเดี๋ยวนี้ สติระลึกรู้ชัดในสภาพธรรมะที่เป็นอาการรู้เป็นธาตุรู้ ไม่มีเยื่อใยของการที่จะยึดถือว่าเป็นตัวตนได้เลย และก็มีปัญญาที่รู้ชัดในสภาพของสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาว่า เป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้น ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ ได้ไหม ถ้าสติเกิดไม่ได้ ปัญญาไม่ได้รู้ชัดอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้วเลย เพราะโดยมากนี่นะคะ เพียงได้ยินชื่อของวิปัสสนาญาณะ ท่านหวังแล้ว ท่านปรารถนาแล้ว ต้องการอะไรกับชื่อ ในเมื่อไม่ใช่ปัญญาจริงๆเดี๋ยวนี้ที่รู้ชัดในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม และก็การที่ ไม่ว่าเหตุการณ์ใดจะเกิดปรากฏ แม้ว่าจะไม่เคยเกิดมาก่อน ทิ้งไปได้ไม่นาน จิตก็หวนน้อมไปที่จะสงสัยอีก ที่จะติดใจอีก ลักษณะอย่างนี้คืออะไร ลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่สติที่ระลึกรู้ตรงสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ แต่กลับเป็นตัวตนที่ย้อนไปยึดโยงในสภาพธรรมะที่เคยปรากฏโดยอาการที่แปลกที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่ด้วยความสงสัย และด้วยความไม่รู้ในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนั้น คือการที่เพียงนึกถึงสภาพที่เคยปรากฏเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้นะคะว่าการละกิเลส เป็นการยาก เป็นการที่จะต้องอบรมปัญญาให้รู้จริงในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ซึ่งเป็นเครื่องวัดทันทีถึงสติปัญญาว่าท่านอบรมมาพอที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมหรือยัง ถ้าสติระลึกไม่ได้ ปัญญาไม่รู้ก็เป็นเครื่องให้ท่านทราบแล้วว่าจะต้องอบรมต่อไปอีกมากทีเดียว ไม่ใช่นั่งกังวลนั่งห่วงใยนั่งสงสัย หรือว่าใครที่จะได้ บรรลุอริยสัจธรรมเสียในเวลาอันรวดเร็ว โดยที่แม้ขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่านามธรรม รูปธรรม ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ที่ไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่ตัวตนนั้นคืออย่างไร ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า กายะ ที่เป็นรูปกายกับนามกายแล้ว ก็ดูเหมือนว่า โดยพยัญชนะจะไม่ยาก กายะก็เป็นที่ประชุมรวมกันของสภาพธรรมะ เช่นรูปกาย ก็หมายความถึง รูปต่างๆที่ อยู่รวมกัน ประชุมรวมกันอยู่ ที่กายเนี่ยค่ะ ไม่ใช่มีรูปประเภทเดียว มีรูปมากมายหลายประเภท อยู่ร่วมกัน เกิดร่วมกัน ประชุมกัน รวมกันอยู่ ถ้าจะรู้ชัดว่าไม่ใช่ตัวตน สติก็จะต้องระลึกรู้ลักษณะของแต่ละรูปที่ปรากฏ แม้ว่ารูปหลายรูป จะประชุมรวมกันอยู่ร่วมกันก็ตาม แต่ว่าที่จะรู้ชัดว่าไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคลนั้น สติจะต้องระลึกรู้ในลักษณะของรูป ทีละรูป ทีละลักษณะ ไม่ใช่รวมๆกันนะคะ ว่าเป็นรูปกาย ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล อย่างนั้นไม่สามารถที่ที่จะดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉท หรือแม้แต่คำว่า นามกายก็เหมือนกัน ใช้คำว่า นามกาย แสดงว่ามีนามธรรมหลายชนิดหลายประเภท ประชุมรวมกัน เกิดร่วมกัน การที่จะรู้ว่านามธรรมไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนก็เพราะสติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมแต่ละชนิด เช่นการเห็นกับความรู้สึก เป็นนามกาย จะไม่มีนามธรรมที่เกิดมาโดดเดี่ยวโดยลำพังโดยไม่มีนามธรรมอื่นเกิดร่วมด้วย หรือว่าจะไม่ใช่ที่ประชุมรวมกันของนามธรรมอื่นๆ ถ้าสติไม่ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมแต่ละลักษณะ ก็ไม่สามารถที่จะตัดเยื่อใยที่เคยยึดถือนามธรรมเหล่านั้นว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ เช่นในขณะที่เห็น อาจจะระลึกรู้ในสภาพที่เป็นอาการรู้ธาตุรู้ อาจจะระลึกรู้บ้าง แต่ว่าถ้าไม่ระลึกรู้ในลักษณะของเวทนาในวันหนึ่งวันหนึ่ง ซึ่งมีปรากฏอยู่เสมอ บางครั้งเป็นสุขเวทนาบางครั้งเป็นทุกขเวทนา บางครั้งเป็นโสมนัสเวทนาบางครั้งเป็นโทมนัสเวทนาและส่วนมากทีเดียวเป็นอุเบกขาเวทนา ถ้าไม่ระลึกรู้อย่างนี้นะคะแม้ว่าจะมีความรู้บ้าง ใน นามธรรมที่เป็นจิต แต่ว่าไม่รู้นามอื่นซึ่งประชุมรวมกันอยู่ในที่นั้น การที่จะละการยึดถือนามธรรมและรูปธรรมทั้งปวงว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลก็มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการอบรมเจริญปัญญาเนี่ยค่ะเป็นเรื่องละเอียด ซึ่งผู้อบรมเจริญปัญญานั่นเองเป็นผู้รู้ว่า เริ่มรู้เพิ่มขึ้นบ้างไหม ยังไม่ต้องไปถึงขั้นละนะคะเพราะว่าขั้นละนั่นต้องเป็นเรื่องของปัญญาขั้นสูงทีเดียวที่สามารถจะถึง นิพพิทาหรือวิราคะได้ เพราะฉะนั้นจาก จิตตหัตถิสารีปุตตสูตรท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้ว่า ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นจะได้อบรม สมถภาวนาจนกระทั่งบรรลุปฐมฌานจิต แต่ถ้า ไม่ได้อบรมเจริญสติปัฏฐานถึงขั้นที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม เพียงการอบรมความสงบของจิตเท่านั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้ละคลายดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉท ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระอาวุโสทั้งหลาย อันหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้ บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมะเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไป มีปีติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ เขาย่อมกล่าวว่าเราเป็นผู้ได้ทุติยฌาน แต่ยังคลุกคลีด้วยพวกภิกษุ ข้อความซ้ำต่อไป คือยังคลุกคลีด้วยพวกภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา พระราชา มหาอำมาตย์ของพระราชา พวกเดรัจฉีและพวกสาวกเดรัจฉีอยู่ ย่อมลาสิกขาสึกมาเป็นคฤหัสถ์ ดูกระอาวุโสทั้งหลาย เปรียบเหมือนฝนเม็ดใหญ่ ตกลงที่สระใหญ่ ใกล้บ้านหรือนิคม พึงยังทั้งหอยกาบและหอยโข่ง ทั้งก้อนกรวดและกระเบื้องให้หายไป ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า บัดนี้ หอยกาบ หอยโข่ง ก้อนกรวดและกระเบื้อง จักไม่ปรากฏในสระโน้นอีก ผู้นั้นพึงกล่าวโดยชอบหรือหนอ ดูกระอาวุโส ข้อนี้ไม่เป็นเช่นนั้น ข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่มีได้ คือ มนุษย์หรือโคและสัตว์เลี้ยง พึงดื่มที่สระแห่งโน้น หรือลมและแดดพึงแผดเผาให้แห้ง เมื่อเป็นเช่นนั้น ทั้งหอยกาบและหอยโข่ง ทั้งก้อนกรวดและกระเบื้อง พึงปรากฏได้อีกทีเดียว ฉันใด ดูกระอาวุโสทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บรรลุทุติยฌาน และก็ข้อความซ้ำต่อไป ซึ่งแม้ว่าจะเป็นผู้ที่บรรลุทุติยฌาน แต่ก็ยังคลุกคลีกับพวกภิกษุเป็นต้น ย่อมลาสิกขาสึกมาเป็นคฤหัสถ์ สำหรับในข้อความเรื่องของทุติยฌาน ท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้ว่า ถึงแม้ว่าสามารถที่จะเจริญอบรมสมถภาวนาให้ยิ่งขึ้น จากขั้นของปฐมฌานถึงขั้นทุติยฌานก็ตาม แต่ถ้าไม่ใช่การขัดเกลากิเลสด้วยปัญญาที่รู้ชัดในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม จนถึงการรู้แจ้งอริยสัจธรรม บุคคลผู้นั้นนะคะ ก็ยังมีกิเลสที่สะสมมาที่ทำให้โน้มเอียงไป ในความพอใจในการคลุกคลีกับบุคคลต่างๆ ซึ่งถ้ากิเลสมีกำลังมากกว่า ผู้นั้นก็ย่อมลาสิกขาสึกมาเป็นคฤหัสถ์ ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระอาวุโสทั้งหลาย อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย เพราะปีติสิ้นไป บรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติ อยู่เป็นสุข เขาย่อมกล่าวว่าเราได้ตติยฌานแต่ยังคลุกคลีด้วยพวกภิกษุ เป็นต้น ลาสิกขาสึกมาเป็นคฤหัสถ์ ดูกระอาวุโสทั้งหลาย เปรียบเหมือนอาหารค้างคืนไม่พึงชอบใจแก่บุรุษผู้บริโภคอาหารประณีต ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า บัดนี้ อาหารจักไม่ชอบใจแก่บุรุษชื่อโน้นอีก ผู้นั้นพึงกล่าวโดยชอบหรือหนอ ดูกระอาวุโส ข้อนี้ไม่เป็นเช่นนั้น อาหารอื่นจักไม่ชอบใจแก่บุรุษผู้โน้นผู้บริโภคอาหารประณีต ตลอดเวลาที่โอชารสแห่งอาหารนั้นจักดำรงอยู่ในร่างกายของเขา แต่เมื่อใดโอชารสแห่งอาหารนั้นจักหมดไป เมื่อนั้นอาหารนั้นพึงเป็นที่ชอบใจเขาอีก ดูกระอาวุโสทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยกายเพราะปีติสิ้นไป บรรลุตติยฌาน ย่อมลาสิกขาสึกมาเป็นคฤหัสถ์ ข้อความในสูตรนี้นะคะ เปรียบเทียบให้เห็นความสงบยิ่งขึ้นของจิตเป็นขั้นขั้น ในขั้นของตติยฌาน ซึ่ง ปราศจากปีติ อุปมาเหมือนกับผู้ที่พอใจในการบริโภคอาหารที่ปราณีต สงบปราณีตมาก เพราะฉะนั้นขณะนั้นนะคะ จิตสามารถที่จะดื่มด่ำในความสงบที่เป็นสมถภาวนา ไม่สนใจฝักใฝ่ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ซึ่งเหมือนกับอาหารค้างคืน คืออาหารที่ไม่ปราณีต เพราะฉะนั้นผู้นั้นก็จักพอใจตลอดเวลาที่โอชารสแห่งอาหารนั้นดำรงอยู่ในร่างกาย แต่เมื่อใดโอชารสแห่งอาหารนั้นจักหมดไป เพราะเหตุว่าฌานจิตก็ดับ เมื่อนั้นอาหารนั้นคืออาหารที่ไม่ปราณีตพึงเป็นที่ชอบใจเขาอีก นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความติดอย่างเหนียวแน่นทีเดียวนะคะ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ซึ่งแม้ว่าจะสงบระงับไปด้วยฌานจิต แต่ตราบใดที่ยังไม่ดับเป็นสมุจเฉท ผู้นั้นก็ย่อมมีความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ซึ่งไม่ปราณีตเท่ากับ ตติยฌานเลย ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระอาวุโสทั้งหลาย อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ บรรลุจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์ และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ เข้ากล่าวว่าเราได้จตุตถฌาน แต่ว่ายังคลุกคลีด้วยพวกภิกษุเป็นต้น ย่อมลาสิกขาสึกมาเป็นคฤหัสถ์ ดูกระอาวุโสทั้งหลาย เปรียบเหมือนห้วงน้ำในที่ไม่ถูกลม ปราศจากคลื่น ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า บัดนี้คลื่นจักไม่มีปรากฏที่ห้วงน้ำแห่งโน้นอีก ผู้นั้นพึงกล่าวโดยชอบหรือหนอ ดูกระอาวุโส ข้อนี้ไม่เป็นเช่นนั้น ข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่มีได้ คือ ลมฝนที่แรงกล้า พึงพัดมาจากทิศตะวันออก ก็พึงพัดให้เกิดคลื่นขึ้นที่ห้วงน้ำแห่งนั้น ลมฝนที่แรงกล้าพึงพัดมาจากทิศตะวันตก จากทิศเหนือ จากทิศใต้ ก็พึงพัดให้เกิดคลื่นขึ้นที่ห้วงน้ำแห่งนั้น ฉันใด ดูกระอาวุโสทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บรรลุจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสม